ตู้หู นางเอกดัง อวดเอวบางเฉียบ จนชาวเน็ตแซวรัวๆ นางเอกหน้าสวยมิ้นต์ ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทอง อวดรูปร่างสุดเป๊ะปังริมชายหาด สวยใสท่ามกลางทะเลและชายหาด ในชุดแขนกุดคล้องคอ เอวลอยกับกางเกงยีนขาสั้น โชว์เอวบาง แบบสับละเอียดชนิดที่ทำเอาใจบางไปเลย พร้อมระบุข้อความว่า Happiness is Blue Sea and White Sun ทำเอาเพื่อนๆ และแฟนคลับแห่คอมเมนต์ถึงความบางของเอวน้อยๆ สนั่นไอจี เช่น เอว เธอจะมาเอวบางขนาดนี้ไม่ได้นะชาลิ หมูกระทะต้องมาแล้วนะ ประหยัดเอวไปไหน